สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเนาะ ในช่วง ราคาวัวกำลังแล่นกำลังขึ้นสิเป็นจังไดเนาะสิคึกคักบ่หรือสิเป็นจังไดราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะต้นสัปดาห์ มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 17 มี.ค. 2568แล้วพี่น้องเนาะ ตอนแลงอากาศ มีแดดพี่น้องมื้อนี้แต่เช้าหนาวหนาวพี่น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนวานฝนสิตกแต่แดด สายมากก็แดดแล้วพี่น้องเนาะจนหอดค่ำยังแดดอยู่พี่น้องเนาะ ไปสิพาเลาะชมไปตาได้ขายดีพี่น้องพุ่นน่ะฉีดสีแล้วพี่น้องเนาะเพิ่งลงรถฉีดเขาฉีดสีกันหลายเลยพี่น้องเนาะ มีแต่นัวเนื้อล่ะพี่น้องมื้อนี้วัวเนื้อส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะวัวเนื้องัวหมัน ก็จะสอบถามราคาให้เท่าที่สอบถามได้เนาะพี่น้องเนาะเท่าที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้อง แต่สายเลี้ยงเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงมื้ออื่นจะหลายเนาะพี่น้องสายเลี้ยงสายงัวงาม แต่สายเนื้อสายขุนราคาเพิ่นจะมาตรฐานราคาจะขยับตัวละบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ขยับ ช่วงนี้งัว เริ่มน้อย ผู้ซื้อก็ต้องการงัวหลายช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะต้องการงัวหลาย งัวน้อยคนต้องการหลายราคามันเป็นปกตินะกลไกของตลาดก็จะขึ้นตามปกติเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเบิ่ง การซื้อการขายเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้งัวหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้งัวหลายอยู่ไปอีกโซนหนึ่ง อันนี้เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องตัวประมาณ 20,000 กว่านี่ประมาณตัวนี้ประมาณ 20,000 กว่าประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ อย่างต่อพี่น้อง ไปอย่าง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย นี่คือบรรยากาศพี่น้องเนาะคือคัก สะท้อนแสงบ่พี่น้องสะท้อนแสงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพายางอวยหลังให้เนาะพี่น้องเนาะงัว เพิ่นหลายเดี๋ยวค่อยย่างไปทางอีกทางหนึ่ง พายางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งงัวเนื้องัวขุนงัวหมัน ผมย่างมาย้อนแสงพี่น้องเนาะต้องกลับไปย่างใหม่ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะย่างกลับไปทางอีกทางหนึ่ง อุ้ย <laughs> งัวหลายงัวหลาย มันก็ได้แล้วบ่ครับ
มันจะขายสองตัวอาจารย์
โอ้ได้ขายแล้วเนาะ
ไปขายเลยก็ได้เล่ม
อันตัวจังนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้มัน20,000กว่าแน่คนให้20,000เลยมาอย่าเสียมันเพิ่น2,000
อ๋อ อ๋อ22 กำลังจะได้กันเนาะอันซ้ำนี่22นี่พี่น้อง
แม่น มีแต่เนื้อเนาะจังซี่ว่า
งัวเนื้อเนาะมีแต่เนื้อ อ่ะหมานกันเด้อครับผมมันหมานครับผมครับงัว 2,200 พี่น้อง 22,200นี่พี่น้องในห้างเพิ่นว่าแต่ให้21เพิ่นว่า 2,000 เพิ่นก็บ่ได้ขายกัน <laughs> อีหละให้ไปเด้ออ่ะเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาย่างอันงัวหลายพี่น้องบักผู้น้อยหลายพี่น้องมื้อนี้ ผู้น้อยหลายหลาย พาย่างมาพี่น้องเนาะพาย่าง เดี๋ยวออกไปอีกที่นึงพี่น้อง อย่าไปเด้ออีหลาเด้ออ่ะมาทางพี่น้องเนาะ มาโซนทางที่เดี๋ยวกลับหลังพี่น้องเบิ่งกลับหลังบ่ายนี่อันนี้เมื่อหันผมมาย้อนแสงมาอาจจะบ่ชัดนะพี่น้องเนาะผมพามาอยู่ทางนี้ชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร งัวมื้อนี้บอกไว้ก่อนว่ามีสายตาสายขุนเนาะพี่น้องเนาะเป็นส่วนใหญ่เลยสายเนื้อสายขุนมานอยู่บ่
มาอยู่
โอ้มาอยู่เนาะหอยนายจากคันใหญ่เพิ่นได้มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังสิย่างไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อน คือคักอยู่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศคือคักจังซี่กะ ในช่วงราคางัวกำลังแล่น ไปเบิ่งงัวบ้านเฮาก่อนเนาะเปิดคลิปม่วนบ้านกับห้อยรถเบิ่ง ห้อยรถเพิ่นได้มาจังใดห้อยรถได้งัวมาหล่อนตอนเต้นมาได้ขายเบิดพี่น้องเนาะ ช่วงราคางัวกำลัง แล่นนี่งัวอึด คนต้องการหลาย อ่ะมาหล่อนตอนแตนจังซี่ก็ได้ขายเพิ่นว่าออดปอดได้แปดได้ขายเบิดเพิ่นว่าพี่น้อง ห้อยรถได้มาจักโตมื้อนี้ ได้มาจักโต
เอามา7 ตัว
<laughs> โอ้เหลืออยู่4โอ้เหลืออยู่4อันเอามาแตาใส่มาหลอดปอดปอง <laughs> มาหลอดปอด
แถวบ้านเฮานี่
แถวบ้านเฮานี่เนาะมาหลอดปอดปองพี่น้อง กอดปอดแอดแปดเพิ่นว่างัวน้อยๆงัวบ้านเฮา เปิดจังไดเปิดเป็นโคมบ่
นี่อยากได้ 30,000
โอ้เบิด อ๋อเบิดนี่4โต30,000อ๋อเบิดนี่30,000พี่น้องอยากได้เพิ่นว่าเบิดนี่30,000ได้4โตเด้พี่น้องนี่แม่สาวหน่อยลูกตัวนี้เนาะ นี่แม่สาวหน่อยลูกของตัวนี้พี่น้องงัวบ้านเฮาเป็นงัวบ้านเฮาเลยพี่น้องห้อยรถเพิ่นได้มา4โต30,000ได้เพิ่นอยากได้เพิ่นเปิดไว้อันนี้แม่นึงกับลูกแม่เบิดตัวนี้
อันนี้ลูกกู
อ๋อลูกผู้หนึ่ง4ตัวนี่แถมลูกผู้หนึ่งพี่น้อง แถมลูกผู้หนึ่งตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงแน่นี่คืองัวห้อยรถเพิ่นได้มา4โต30,000เพิ่นอยากได้เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆได้พี่น้อง บ่แม่นเพิ่นสิขาย30,000เด้ เพิ่นอยากได้หั่นล่ะแต่ว่าคันสิได้อยากได้ก็ต่อรองเอาเนาะต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าบ่ต่อหลายเพิ่นว่า ขออนุญาตเบอร์โทรห้อยรถ
093
093
492
492
1096
4096ห้อยรถบ้านพับเพิ่นได้มาเพิ่นมาเปิดเป็นชุดพี่น้องงัวชุด4โต30,000เพิ่นอยากได้เพิ่นเปิดไว้เปิดราคาไว้4โตเป็นของเดียวกันเอาไปน้ำกันเพิ่นว่านี่แม่เด้พี่น้องลูกแม่อ่ะมันหมานครับผม ได้มาอยู่บ่เฮา นี่บ่ ใหญ่ๆนี่เปิดจังไดใหญ่ๆนี่2เท่าไหร่ฮะ26เพิ่นว่าโอ้26ตัวบักใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาตัวใหญ่ๆ26งัวสาย เพิ่นแยกลูกมาพี่น้องเพิ่นมาตีเป็นสายเนื้อเพิ่นแยกลูกมาสีออกนวลๆพุ่นใหญ่เด้พี่น้องโครงสร้างบักใหญ่ว่าแต่ได้ลูกแรกสดๆอยู่พี่น้อง26ใหญ่พี่น้องพูดอะตัวบักใหญ่นึง 26เนาะเพิ่นอยากได้เนาะใหญ่เด้พี่น้องอันเพิ่นว่าแต่แยกลูกเนาะหรือเพิ่นมีท้องอยู่บ่ ซะมาใหญ่แต่ท้องเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ว่าทับมา3 เดือนนั่นล่ะ
อ๋อพุ่นน่ะท้องใหญ่เด้พี่น้องอ้างลางอยู่ท้องเพิ่นเนื้อหนังตนโต 26,000 เพิ่นอยากได้อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นนำเนี่ย
080
086เนาะ
080
โอ้080
797
797
8463
8463ห้อยค่ำจากบ้านโน่นขอเพิ่นได้แม่บักใหญ่มาพี่น้องเอาไป ได้ทุกอวยได้ทุกทางเนาะสายเนื้อก็ได้ตัวบักใหญ่26ราคาพอต่อรองเพิ่นเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายราคางัว อ่ะเป็นจังไดพี่น้องเนาะเปิดมาแล้ว2ชุดราคางัวเป็นจังได เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคนมาซื้อหลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะคนซื้อคนหุ่มซื้องัวพี่น้องเนาะ คนหุ่มซื้องัวเวียดก็ญาติเด้พี่น้องเวียดก็ญาติกันไทยก็ญาติกันในห้างเพิ่น ญาติกันล่ะฉีดสีฉีดเขา แต่ส่วนใหญ่มื้อนี้เป็นงัวสายเหนือเนาะพี่น้องเนาะสายขุน ฉีดสีกันหลายเลยพี่น้องฉีดสีกันหลายพุ่นน่ะฉีดแล้วฉีดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> แยกกัน โตจอยๆนี่สิจักบาทเนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่น2ขึ้นอยู่ผมว่าประมาณ2ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ2ขึ้น มาเบิ่งชุด3ตัวเพิ่นพี่น้องชุด3ตัวเพิ่น ผู้น้อยชุด3ตัว ชุดรุ่นนี้คือรุ่นพิมพ์นิยมพี่น้องรุ่นพิมพ์นิยม มาผู้น้อยรุ่นพิมพ์นิยมมาเบิ่งว่าเพิ่นอยากได้เท่าใด ในห้างให้เท่าใดมาฟังเนาะพี่น้องเนาะผมตีว่า3ตัวนี้ประมาณ ตีเป็น 30,000 32,000 หรือ 33,000 ประมาณนี้ ในห้างเพิ่นให้เท่าใดมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ3ตัว หัวชุดพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลูกชุดนี้เขาอยากได้เท่าใด
ได้30,000ครับ
30,000พี่น้องเฉลี่ยแล้วตัวละ10,000ชุดนี้ในห้างเพิ่นให้เท่าใด <laughs> ในห้างเพิ่นหัวแต่ให้ตัวแม่นบอกเพิ่นให้ตัวละเท่าใด เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน3ตัวนี่เพิ่นเปิดไว้30,000อันนี้คือเพิ่นเปิดราคาเปิดเด้อพี่น้องเนาะ ตัวละ10,000เฉลี่ยแล้วเนาะมีตัวน้อยตัวใหญ่ตัวโค้งตัวเต็ม เฉลี่ยใส่กันเพิ่นเปิดไว้30,000เดี๋ยว ในห้างเพิ่นกำลังต่อรองกันเดี๋ยวให้โอกาสเพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาช่วงที่เพิ่นกำลังต่อรองกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องออกเลาะ ออกชมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งงัวใหญ่พี่น้องป๊าดงัวหยังมาคือใหญ่แท้พี่น้องป๊าดแนวนี้ห้อยเวียดมากเด้ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะเปิดไล่ได้จังไดครับนี่ ไล่ได้จังได
ผมเปิดเป็นคู่เลยครับ
โอ้เป็นคู่เลยคู่นี่เท่าไหร่ 75เนาะป้าดมาเบิ่งงัวใหญ่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังไดมาอ้วนนี่ป้าดพี่น้องเบิ่งงัวใหญ่75เพิ่นเปิดไว้คู่หนึงเด้พี่น้อง2ตัว อันนี้คืองัวเพิ่นแยกลูกมาเพิ่นเอามาตีเป็นราคาเนื้อแล้วเพิ่นเลี้ยงเป็นงัวเนื้อแล้วพี่น้อง75เพิ่นเปิดไว้2ตัวเด้พี่น้องโอ้ยใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่2ตัว อันนี้คือเพิ่นขายเป็นคู่ลักษณะการขายงัวเนื้อส่วนใหญ่จะขายเป็นคู่เป็นชุดประมาณนั้นเด้พี่น้องเนาะเพิ่นถัวใส่กันตัวน้อยตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวผอมนะ นายห่างเพิ่นก็มาเบิ่งนายห้อยเพิ่นก็มาเบิ่งมันใหญ่พี่น้องมันอ้วนเพิ่นกำลังมาเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ย ใหญ่ครับพี่น้อง75เพิ่นเปิดไว้เพิ่นเบิ่งเนื้อหนังตนโตอ่ะให้เพิ่นต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นต่อรองกัน ว่านะ เบิ่งบรรยากาศ อ่ะ สวัสดีครับเฮาได้มาจักโตมื้อนี้
มาคู่นี่กับชุดนั่น
โอ้คู่นี่กับชุดนั้น
ครับ
อันคู่นี่จังได
คู่นี่30,000ครับห้อง
3ซื่อๆเนาะ 30,000ซื่อๆเพิ่นห้องไว้เพิ่นเปิดไว้ซาลาเล่กับ
ครับ ใช้การใช้งาน
บามันน้อย
ครับผม
บามันน้อย30,000ซื่อๆเพิ่นอยากได้เพิ่นมาจากหัวตะพานอำนาจเจริญเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
084
084
8366
8366
502
502เนาะ
ครับผม
เพิ่นอยากได้30,000เปิดไว้ซื่อๆต่อรองเอาพี่น้องเอาไปใส่การใส่งานเอาไปขุนต่อยอดได้เลยเดี๋ยวสิมาอีกคู่นึงพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองกัน ตัวนี้เปิดจักบาท
16,500ครับ
16,500มาเบิ่งบาทนี่ 16,500พี่น้องแม่ซาโลเล่แยกลูกแยกลูกเด้เนาะหรือสาวโอ้สาวอยู่เด้พี่น้องสาวอยู่ซาโลเล่สาวพี่น้องนี่ผู้ใดสนใจซาโลเล่คอมเมนต์มานี่แหละพี่น้องเบิ่งราคางัวซาโลเล่
สาวครับสาว
16,500เนาะ
ครับ
เนื้อนี่พี่น้องงัวเนื้อเอาแม่สาวอยู่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็ได้ คู่นี้ล่ะบาดนี้
คู่นี้39,000ครับ
39คู่นี้นี่คือรุ่นพิมพ์นิยมเขาเอิ้นรุ่นพิมพ์นิยมพี่น้อง39ก็ถือตัวละ10กว่าท่านเด้พี่น้องบ่ถือตัวละหมื่นบ่ถือตัวละ20,000ถือตัวละ39เนาะ
ครับ
39เพิ่นเปิดไว้2ตัวเพิ่นมาจากหัวตะพานขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
061ครับ
061
790
790
5518
5518เวียดเพิ่นมาให้เท่าใดแล้ว <laughs> ห่วย
30,000
30,000 เท่านั้นโอ้มันที่จริงมันใหญ่เลยเด้เนาะมันเป็นตาเอาไปเข้าข้อขุนเลยพี่น้องนี่เป็นตาขุนต่อ
ครับ
<laughs> เอามันหมาเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้39ได้2ตัวคู่นี่พี่น้องนี่2ตัวนี่คู่นี่39มันงัวขุนแหละพี่น้องเนาะงัวขุนเพิ่น อ่ะอย่างตัวอุ้ย พอพันธุ์ซาโลเล่เพิ่นได้ขายเลยพี่น้องพูดบักใหญ่ งัวตัวบักใหญ่เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องพูด ใหญ่ครับพี่น้องลายเสือ เจ้าลายเสือพี่น้องปื้ยพอขอพอขายพอพันธุ์สายโซเล่ใหญ่แห้งพี่น้องพูด บักใหญ่เลยพี่น้องพูดตัวใหญ่ตัวยักษ์ ยักษ์ใหญ่พี่น้องเนาะอ่ะ อุ้ยอุ้ยเวียดมาซื้อเนาะ เบิ่งกันบรรยากาศการซื้อการขาย เห็นงัวคู่หนึ่งแดงๆพี่น้องผมลืมถามเพิ่นเดี๋ยวสิย่างไปถามให้นะพี่น้องเนาะ คู่นี้งามๆพี่น้อง เพิ่นขายเป็นคู่งัวเนื้อเพิ่นจะขายเป็นคู่เข่าคู่ขายแพ็คคู่ขายประมาณนั้นเด้พี่น้องเนาะแพ็คคู่ขาย นี่มาเบิ่งเพิ่นได้กันไปล่ะ คู่นี้สิเท่าใดเนาะคู่นี้พี่น้องเนาะนี่ คู่นี้ผมตีไว้3คือกันพี่น้องสิได้บ่ บ่น่าจะถึง3 2น่าจะ2 2 2 8เอาถ้าผมตีบ่ผิดเดี๋ยวผมสิถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คู่นี้สิประมาณเท่าใดเนาะ เพิ่นสิเปิดไว้เท่าใด งัวงามเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับคู่นี้เปิดจังไดครับนี่ โอ้24ผมตีผิดพี่น้องผมตี28เพิ่นว่า24 2ตัวเด้พี่น้อง24ถือตัวละ12พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายเป็นคู่ขายเป็นโคมขายเป็นคู่เพิ่นแพ็คเป็นคู่ นี่คือบักผู้น้อยแหละพี่น้องรุ่นพิมพ์นิยมผู้น้อย24 2ตัว เพิ่นเปิดเป็นคู่เนาะเปิดเป็นคู่ เปิดเป็นคู่ตัวน้อยหน่อยตัวใหญ่ตัวหนึ่งจอยตัวหนึ่งเนื้อเพิ่นถัวใส่กันเพิ่นมาเพิ่นนำกันอ้าว ขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม10 24เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ให้เพิ่นขายเนาะพี่น้องเนาะกำลังวุ่นวายกับการขายอยู่เนาะพี่น้องเนาะนายห้อยนายห่างก็มาต่อมาร่องกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่แยกโตกับพ่อวัดมื้อนี้7เหลือ3โอ้เหลือ4โอ้เหลือ4อ้าวมัน สอบถามราคานะเพิ่นบางคนก็มาแล้วพี่น้องเนาะได้ขายหลายเดี๋ยวไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องไปอีกโซนหนึ่งผมพายาง มันมีหลายโซนนะพี่น้องเนาะโอ้ตัวนี้สิประมาณเท่าใดเนาะนี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สิประมาณเท่าใดเนาะ ตัวนี้ถึง3บ่นี่ผมว่า บ่ถึง3ก็ยังน้อยเลยพี่น้องเนาะ นะนี่สายเท่าโบสเพิ่นพี่น้องผู้ ย่างยากอยู่เด้พี่น้องเนาะย่างยากอยู่เด้ ให้ไปเด้อให้ไปเด้อลูกเด้อให้ไปเด้อ <laughs> งัวหลายงัวหลายงัว มาเบิ่งโซนนี่พี่น้องมาเบิ่งโซนพี่ อันนี้คือตลาดนัดเชียงหวางพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคนมาซื้อหลายหลายพี่น้อง คนมาซื้อหลายเดี๋ยวสิไปสอบถามในห้อยเพิ่นว่าเพิ่นขายดีบ่ช่วงนี้ขายดีบ่เป็นจังได เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัววันจันทร์เย็นวันจันทร์เนาะพี่น้อง เนาะ ไปถามเห็นหอยลบจูงไว้ตัวหนึ่งหัวแม่ไว้พี่น้อง มาสอบถามหอยลบเพิ่น หัวแม่ หัวกำลังเข้ามาหลายพี่น้องกำลังเข้ามาหลายหลาย สวัสดีครับ
ครับโอ้โดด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 
เป็นจังไดป้าตัว <laughs> มันยมรถ สายเท่าเบิดตัวนี้สีขาวเบิดรถคันนี้ขาวเบิด โอ้ 3 ตัว
เสือกมันขาดต้นหนึ่งมันสิโดดเส้นรถเจ้าเอาจอดก่อนบาท
4 ตัว
ไปหาหมองจอดแต่จับงัวก่อน
หามาจอดแล้วมาจอดนี่ <laughs>
นี่เสือกมันขาด มันสิเหยียบหารถเจ้าตัวขาว
มันโดดเลยบ่
โดดมันโดดเลยมันขาด
โอ
ต้องมัดไว้ก่อน้
มันอันนั้นได้
พอมัดแล้วมันโดดใส่รถบนแท้ๆ
โอ้ นอกจากมุนแล้วกับอุบัติเหตุอีกเนาะ
เนี่ย
เสียหายอยู่ห้อยลบได้แม่สาวมา
แม่นอันนี้
เปิดจังได๋ เฮ้ยแม่แยกลูก
แยกลูกครับ
โอ้แยกลูกว่าแต่เห็น
ลูกตัวแรกแยกลูกไม่เลยนี่
โอ้เปิดจังไดห้อยลบ
29,000
29เพิ่นเปิดไว้
ลูกตัวแรกครับลูก
ลูกตัวแรกที่พี่น้อง
ต้องหาพันหนึ่ง
อันนี้คือแม่ลูกแรกเพิ่นแยกลูกมา
ประกันตำนี้วัด
แม่โครงสร้างดีๆประกันตำหนิเบิดจังเชื่องหูเนาะห้อยลบเนาะโครงสร้างดีๆท้ายสูง150บวกเลยพี่น้องนี่
เชื่องของผม
เอาไปผสมได้เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยเนาะ
เป็นแม่รักแม่คอกเลยงวด
เนาะงัวงามพอ2อย่างก็ล่ะ
29,000
29เพิ่นเปิดไว้พี่น้องท่านได้ไปเบิ่งควายแล้วบ่
ผมไม่ได้ไปเบิ่งเลยง่วยคอกเต็มเลย
โอ้บ่ได้เบิ่งโอ้บ่
บาดนี้พวกเขาบอกงูเลยอันมึงไม่เบิ่งแล้วมั้ง
โอ้บอกแล้วติ
เนี่ยครับพ่องูแล้วพ่อมูก็จะถนัดเรื่องควาย
เออๆ โอ้เออพวกสายควายไปเนาะโอเคอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรให้ลบ
082
082 29
29 11069
11069พี่น้องผู้ใดสนใจแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาเอาไปต่อยอดได้เลยแม่นี่พี่น้องเพิ่งแยกลูกมาแม่ลูกแรกอยู่ 29,000 ราคาเพิ่นเป็นตาต่อรองเนาะเอามันมาเด้อห้อยลบเด้อขอบคุณหลายๆครับผมงัวงามเพิ่นพี่น้องอันนี้คืองัวงามงัวเลี้ยงเพิ่นหามีอยู่เด้อพี่น้องงัวเลี้ยงก็มีงัวงามก็มีมาเบิ่งคมนี่เพิ่นสิโลกบ่เนาะพี่น้องคู่นี้ แม่ลูกกันบ่ป๊าดมันคือใหญ่แท้แม่ป๊าด โอ้เพิ่นเป็นงัวเนื้อพี่น้องมาเป็นคู่ ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่พี่น้อง <laughs> ใหญ่ยาวงามงัวตัวนี้พี่น้องเพิ่นขายเป็นคู่ปื้ย งัวยาวๆพี่น้องงัวบ้านๆเฮายาวๆพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง สองตัว <laughs> สองตัวยาวทั้งสองตัวงัวยำเคยยาวเด้อพี่น้องเนาะ ยาวอ่ะ มาสวัสดีห้อยนายแม่สาวหน่อยคืองามแต่ของห้อยนายเปิดจักบาท
เปิด13,500
13,500 แม่สาวหน่อยเด้อพี่น้องแม่สาวหน่อยเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดแม่สาวหน่อยไปแต่เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์อยู่เด้อพี่น้องมันแยกหมู่มามันตื่นจักหน่อยเนาะ 13,500ห้อยนายเพิ่นเปิดไว้ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
086
086
152
152
52
52
62
62ห้อยนายก็ได้ใหญ่แม่สาวหน่อยงามๆของเพิ่นพี่น้อง 13,500 ต่อรองได้เพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆเด้อห้อยนายขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาน คู่นี้เขาเปิดจังไดก่อน เขาอยากได้เท่าใดก่อน
ว่าเสียว49,000
49เนาะสองตัวงัวยาวพี่น้องมาเบิ่งงัวยาวเฮา
49,000คู่นี่
งัวยาวคู่นี่เด้อพี่น้อง49ยาวอาลาดงัวยาวทั้งสอง หายากเด้งัวยาวแนวนี้เนาะ งัวยาวเนื้อหลายเนาะเพิ่นว่าเนาะมันยาวยาวทั้งสองตัวพี่น้องยาวอาดๆพุ่นน่ะ งัวยาวปานรถไฟเพิ่นว่ามันช่วงมันยาวพี่น้องงัว มันมีลักษณะลำตัวก็สั้นๆป้อมๆเนื้อมันก็บ่หลายอันนี้งัวยาวเพิ่นอยากได้49เด้อพี่น้องนี่2ตัว49เพิ่นอยากได้พี่น้องนี่2ตัว49นั่นตัวนี้กับตัวนั้นพี่น้องเนาะนี่ตัวนั้นก็ยาวคือกันพี่น้องเพิ่นได้แต่งัวยาวมางัวเนื้อล่ะพี่น้องมื้อนี้งัวสายเนื้อเพิ่น อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายได้ขายกันหลายสายหู แม่พันธุ์สายหูโอ้ท่านณรงค์บ่แม่นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ตัวนี้แม่พันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์สายหูเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าขายเท่าใดแต่ว่าถ้าเป็นแม่พันธุ์จะบ่แพงสายหูถ้าพ่อพันธุ์นี่ผมหาบ่ทันเห็นพี่น้องเนาะหาพ่อพันธุ์สายหูบ่เห็นอ่ะเดี๋ยวสิไปหาหอยพยักเบิ่ง อ่ะมาทางพี่หอยพยักบ่เห็น หรือเพิ่นเอารถไปเก็บบ่หอยพยักแต่เก่าสิเป็นโซนของหอยพยักทางพี่พี่น้องเนาะหรือเพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้เพิ่นเอาบุญบ่อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะเบิ่งสักวันเพิ่นน้องอ่ะ ดูหอยพยักมีบ่ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องมีบ่หอยพยักมื้อนี้ บ่เห็นเลยพี่น้องบ่เห็น บ่น่าจะทันมาบ่ทันลงรถบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งสักก่อน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายในห้างหลายในห้อยหลายพี่น้องห้อยเวียดก็มาซื้องัวหลายพี่น้องเนาะ อ้าวห้อยน้ำตะเกาเคยเห็นซื้อควายก็มาซื้องัวบาดพี่น้องพุ่นน่ะ หลายซื้อกันหลายพี่น้องเนาะ ซื้อกันหลาย ที่ผมหยุดนิ่งนี่คือผมถ่าห้อยพยักเบิ่งว่าเพิ่นสิมาบ่บ่ได้เห็นเพิ่นพี่น้องบ่เห็นเพิ่นมา
มาขายแต่
เบิ่งบรรยากาศซะก่อน
หัว
ห้อยพยักบ่เห็น
มาขายแต่ละก้อนบ่ ขายแต่คนแล้ว มาขายนี่ว่า
<laughs> โอ้ห้อยแจ็คหมานแล้วเว้ยห้อยแจ็คหมานแล้ว ห้อยแจ็คหมานแล้วหมานแล้วบ่เดี๋ยวสินำถามห้อยแจ็คเบิ่ง หมานแล้วพี่น้องได้ปีแล้วได้ปีแล้ว เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพา สำรวจ เดี๋ยวกำลังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้มันย้อนแสงดีพี่น้องขอ อันนี้มาโอ้งัวตัวนี้ก็งามๆพี่น้องงัวแม่สาวงามงามยาวอาลาดพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเข้าห่มก่อนพี่น้องเนาะมันแดด เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวเนื้อ <laughs> ฝุ่นหลายพี่น้องฝุ่นหลายฝุ่นหลาย มาบัดนี้ฝุ่นหลายพี่น้องเนาะ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอก พาไปเบิ่งคอกพี่น้องเนาะ เอ๊ะมื้อนี้บ่เห็นหอยพยัก หอยพยักบ่เห็น หรือเพิ่นขายเบิดแล้วบ่ <laughs> นะว่าสิมาสัมภาษณ์เพิ่นเรื่องราคางัวเพิ่นให้ข้อมูลดีๆพี่น้องเนาะแต่ว่าเสียดายบ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาอีกโซนนี้พี่น้องเนาะโซนนี้สิพาไปเบิ่งคอกงัวนำ ว่าคอกงัวหลายแล้วยัง การซื้อการขายเป็นไดคึกคักบ่ มาโซนทางพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ตัวนี้สิถึง4บ่ใหญ่ๆสิถึง4บ่พี่น้อง หรือ3กว่าสิถึง4บ่ตัวนี้ ตัวใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะบักผู้ใหญ่ สายบรามันอนาคตพ่อพันธุ์ พาเข้ามาโซนพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งคอกว่าคอกงัวหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งทางพี่เพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำส่วนใหญ่จะเน้นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ การเปิดราคาอาจจะบ่เท่าใดช่วงนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่า เพิ่นต่อรองกันหลายพี่น้องเนาะการซื้อกันหลาย พี่น้องเนาะ <laughs> ไป ตัวแขนๆนี่จักบาทเนาะนี่เนาะแขนๆ
ขนาดเสือดำๆ
เบิ่งบรรยากาศการต่อรองพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรองการซื้อการขายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกว่าคอกหลายบ่ ไปเบิ่งคอกเนาะพี่น้องเนาะเห็นคนจูงมาหลายหลายพี่น้อง จูงกันหลายเป็นคอกที่เตรียมเอาขึ้นรถพี่น้องเนาะ คอกเตรียมจะเอาขึ้นรถทางพี่โอ้เต็มอีหลีพี่น้อง เต็มอีหลีเต็มรั้วเลยพี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้เป็นแถวเลยพี่น้องเนาะเต็มรั้วนี่ทางเพิ่นพี่น้องเพิ่นเห็นบ่ เป็นแถวไปนำหัวเลยพี่น้องเพิ่นผูกไว้นะก่อนจะเอาเข้าคอก อันนี้คือบรรยากาศก่อนเอาเข้าคอกพี่น้องเนาะ อุ้ยในห้างหลายพี่น้องเนาะในห้างหลาย พูดนะเป็นแถวเลยพี่น้องเห็นบ่เป็นแถวยามคอก ฉีดสีล้วนแล้วแต่ฉีดสีพี่น้องเนาะฉีดสีแล้วพร้อมจะเอาขึ้นรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมจะเอาขึ้นรถ ได้ขายดีพี่น้องมื้อนี้ได้ขายดี บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะมื้อนี้พี่น้องเลาะชมบรรยากาศเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะได้เปิดราคาบ่เท่าใดล่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพยายามมองหาผู้ ในห้อยผู้เพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่เพิ่นกำลังขายกันผมก็บ่กล้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นการเกรงใจเพิ่น เป็นการเกรงใจนะเพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นกำลังต่อรองกัน ก็บ่กล้าสอบถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เขาคอกต้าเลย รถหน้าจ่ายพัน
เอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวย เบิดหนี้เบิดสินนำกันพี่น้องสวัสดีครับ